ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน จุดเสี่ยงที่อันตรายที่สุดแห่งหนึ่งก็คือช่องแคบไต้หวัน เส้นทางน้ำแคบบกที่กั้นระหว่างจีนแผ่นดินใหญ่กับเกาะไต้หวันแม้จะมีความกว้างเพียงประมาณ 130 กิโลเมตรในจุดที่แคบที่สุด แต่พื้นที่เล็กๆแห่งนี้กลับกลายเป็นสนามรบเชิงยุทธศาสตร์ที่เชื่อมโยงความมั่นคงของมหาอำนาจโลกอย่างจีน สหรัฐอเมริกาญี่ปุ่น และยังอาจส่งแรงสั่นสะเทือนมาถึงภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน ด้วยช่องแคบไต้หวันไม่ใช่เพียงแค่พรมแดนระหว่างสองฝ่าย แต่ยังเป็นเส้นทางคมนาคมทางทะเลที่สำคัญยิ่งต่อเศรษฐกิจโลกเรือสินค้ามากกว่าครึ่งหนึ่งของโลก โดยเฉพาะตู้คอนเทนเนอร์จากจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ และไต้หวันล้วนต้องผ่านเส้นทางนี้นอกจากนี้ ไต้หวันยังเป็นแหล่งผลิตเซมิคอนดักเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยเฉพาะบริษัท TSMC ที่มีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีระดับโลก หากเกิดสงครามขึ้นที่นี่ไม่เพียงแต่เอเชียเท่านั้น แต่ทั้งโลกจะเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจและการขาดแคลนเทคโนโลยีขั้นรุนแรงความขัดแย้งระหว่างจีนและไต้หวันมีรากฐานมานานหลายสิบปี หลังสงครามกลางเมืองจีนคำคุณศัพท์ ซ1949 พรรคคอมมิวนิสต์จีนสามารถยึดครองแผ่นดินใหญ่ได้ส่วนรัฐบาลพรรคก๊กมินตั๋งถอยร่นมาตั้งฐานที่เกาะไต้หวัน ตั้งแต่นั้นมาจีนถือว่าไต้หวันเป็นมณฑลหนึ่งที่รอการรวมชาติ แต่ทางไต้หวันกลับพัฒนาไปในแนวทางของตนเอง กลายเป็นประชาธิปไตยที่มีเอกลักษณ์และเศรษฐกิจเข้มแข็งจีนประกาศชัดเจนว่าจะไม่ยอมให้ไต้หวันประกาศเอกราช และพร้อมใช้กำลังหากจำเป็นขณะที่สหรัฐอเมริกาแม้จะไม่ได้ยอมรับไต้หวันอย่างเป็นทางการ แต่ก็ให้การสนับสนุนทางทหาร และขายอาวุธให้เป็นประจำทำให้ช่องแคบไต้หวันกลายเป็นพื้นที่เผชิญหน้าระหว่างสองมหาอำนาจโลกในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา จีนได้เพิ่มการซ้อมรบรอบเกาะไต้หวันมากขึ้นทั้งการส่งเครื่องบินรบเข้าใกล้เขตแสดงตนทางอากาศและการซ้อมรบทางเรือทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดไต้หวันเองก็พยายามเสริมกำลังป้องกันโดยอาศัยความช่วยเหลือจากสหรัฐออกและพันธมิตรอื่นๆเช่นญี่ปุ่นคำถามคือหากเกิดการปะทะจริงๆจะจำกัดอยู่เฉพาะจีนกับไต้หวันหรือจะขยายเป็นสงครามภูมิภาคและอาเซียนจะได้รับผลกระทบอย่างไรแม้อาเซียนจะไม่ได้อยู่ในแนวรบโดยตรงแต่ภูมิภาคนี้ไม่สามารถหลีกเลี่ยงแรงกระเพื่อมจากวิกฤตไต้หวันได้ เหตุผลสำคัญประการแรกคือเศรษฐกิจและการค้าอาเซียนพึ่งพาการค้ากับทั้งจีนและสหรัฐอเมริกาอย่างมหาศาล หากช่องแคบไต้หวันถูกปิดเส้นทางขนส่งสินค้าจะหยุดชะงักทันทีกระทบต่อไทย เวียดนาม สิงคโปร์ และมาเลเซียโดยตรงราคาน้ำมันและพลังงานจะพุ่งสูงขึ้น เพราะเรือบรรทุกพลังงานจำนวนมากผ่านบริเวณนี้อีกประเด็นคือความมั่นคงทางทะเล ฟิลิปปินส์และเวียดนามมีพื้นที่ใกล้กับทะเลจีนใต้ซึ่งอาจถูกใช้เป็นแนวปฏิบัติการของกองทัพเรือจีนหรือสหรัฐ ขณะที่สิงคโปร์ซึ่งเป็นศูนย์กลางการเดินเรืออาจต้องเผชิญแรงกดดันมหาศาลหากมหาอำนาจต้องการใช้ท่าเรือหรือช่องแคบมะละกาด้านการเมืองระหว่างประเทศ ประเทศสมาชิกอาเซียนต้องเผชิญแรงกดดันให้เลือกข้างระหว่างจีนและสหรัฐอเมริกาไทย ซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับทั้งสองฝ่ายอาจถูกจับตามองว่าจะรักษาสมดุลได้อย่างไร เวียดนามมีข้อพิพาทกับจีนในทะเลจีนใต้จึงอาจโน้มเอียงไปทางสหรัฐอเมริกาส่วนฟิลิปปินส์ภายใต้พันธมิตรด้านความมั่นคงกับสหรัฐ ก็อาจเข้ามามีบทบาทโดยตรงประเทศไทยแม้จะไม่ใช่คู่ขัดแย้งโดยตรงแต่ในฐานะศูนย์กลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไทยไม่สามารถอยู่นิ่งได้ไทยเป็นพันธมิตรเก่าแก่กับสหรัฐอเมริกาในกรอบสนธิสัญญาและมีการซ้อมรบคอบราโกนที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค ขณะเดียวกันไทยก็มีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่แน่นแฟ้นกับจีนโดยจีนเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งและมีโครงการลงทุนจำนวนมากในเขตพัฒนาเศรษฐกิจตะวันออกและโครงการเส้นทางสายไหมใหม่ ดังนั้นหากเกิดวิกฤตขึ้นไทยอาจต้องรักษาสมดุลระหว่างสองมหาอำนาจอย่างระมัดระวังอาเซียนโดยรวมมักจะพยายามยืนอยู่บนความเป็นกลางหรือที่เรียกว่า Neutrality แต่ในความเป็นจริงความเป็นกลางนั้นอาจถูกท้าทายอย่างหนักหากวิกฤตไต้หวันบานปลายเป็นสงคราม สิงคโปร์อาจเปิดพื้นที่ให้กองทัพเรือตะวันตกใช้เพราะต้องพึ่งพาเส้นทางการค้าเสรีฟิลิปปินส์อาจกลายเป็นฐานทัพสำคัญของสหรัฐ หากเกิดสงครามเวียดนามอาจใช้โอกาสนี้เพื่อต่อต้านอิทธิพลจีนในทะเลจีนใต้กัมพูชาและลาวซึ่งใกล้ชิดจีนมากอาจแสดงจุดยืนสนับสนุนปักกิ่ง ส่วนไทยมาเลเซียและอินโดนีเซียก็น่าจะพยายามรักษาความเป็นกลางและลดความตึงเครียดหากเกิดการสู้รบในช่องแคบไต้หวัน เทคโนโลยีการทหารล้ำสมัยที่สุดในโลกจะถูกนำมาใช้จีนอาจใช้ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 อย่าง J-20 และเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรอาจใช้ F-35 เรือพิฆาตติดตั้งระบบบิสและเรือดำน้ำโจมตีพลังนิวเคลียร์ ขณะที่ไต้หวันเองก็มีระบบป้องกันทางอากาศขีปนาวุธเผาพรุนและโดรนสอดแนมอาเซียนแม้จะไม่เข้าไปสู้รบโดยตรง แต่หลายประเทศอาจเร่งเสริมกองทัพของตนเช่นไทยอาจพิจารณาโครงการ F-35 อีกครั้งหรือเวียดนามอาจลงทุนในเรือดำน้ำเพิ่มเติมผลกระทบระยะยาวที่อาจเกิดขึ้นคือเศรษฐกิจถดถอยทั่วภูมิภาคเพราะเส้นทางการค้าถูกปิด อาเซียนอาจแตกเป็นสองฝ่ายสนับสนุนจีนหรือสหรัฐอเมริกาประเทศต่างๆจะเร่งจัดหายุทโธปกรณ์สมัยใหม่มากขึ้น และภัยต่อความมั่นคงของพลเรือนก็จะทวีความรุนแรงทั้งการโจมตีไซเบอร์การก่อวินาศกรรมและการแทรกซึมข้อมูลข่าวสารช่องแคบไต้หวันอาจดูห่างไกลจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ในความเป็นจริงทุกกระสุนที่ถูกยิงออกไปที่นั่นอาจสะท้อนกลับมาถึงภูมิภาคของเราทั้งในแง่เศรษฐกิจการเมืองและความมั่นคงอาเซียนจำเป็นต้องยืนหยัดในความเป็นกลางและส่งเสริมการเจรจาทางการทูตเพื่อป้องกันไม่ให้ความตึงเครียดบานปลายเป็นสงคราม การรักษาสมดุลระหว่างจีนและสหรัฐอเมริกาจะเป็นภารกิจที่ยากที่สุดในประวัติศาสตร์ของภูมิภาคนี้คำถามสำคัญคือหากพายุสงครามในช่องแคบไต้หวันปะทุขึ้นจริงๆอาเซียนจะสามารถป้องกันตัวเองจากแรงสั่นสะเทือนหรือสุดท้ายแล้วจะถูกดึงเข้าสู่กระแสสงครามที่ไม่มีใครต้องการราชการ